ในผืนป่าใหญ่แถบชายแดนฝั่งติดพม่าสมัยก่อน มีแต่พรานที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าที่มีวิชาอาคมกันทุกคน ก็ยังต้องหนีเตลิดกันออกมาแทบไม่ทันทุกรายยิ่งถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปยิ่งไม่ต้องคิดว่าจะมีใครกล้าเข้าไปเหยียบย่ำไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดจากอาถรรพ์เภทภัยอะไรขึ้นในป่านั่น ที่เห็นได้ก็มีเพียงแค่สายฟ้าที่ฟาดเปลี่ยงปล้างลงมาจากฟากฟ้าลงไปที่กลางใจป่าอยู่หลายจุดด้วยกัน ที่ไม่เคยมีใครเหยียบย่ำเข้าไปถึงมาก่อนเลยแม้แต่คนเดียวและยิ่งหากว่ามีใครหาญกล้าที่จะฝ่าเข้าไปเป็นต้องถูกสายฟ้าไล่ฟาดใส่จนต้องรีบหนีตายเอาตัวรอดแทบไม่ทัน หรือไม่เช่นนั้นก็คงต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่าเป็นแน่เพราะขนาดวิชาอาคมของพรานบางคนที่ว่าเรื่องฤทธิ์เดชก็ยังไม่สามารถจะสยบให้สายฟ้านั้นหยุดสงบลงได้แม้แต่น้อยมันก็เลยกลายเป็นปริศนาที่ล่ำลือกันไปต่างๆนานามาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า บางก็ว่าเกิดจากการกระทำของผีป่าผีไพรที่เฝ้าขุมสมบัติโบราณในสถานที่กลางป่าแห่งนั้นบางก็ว่ามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่ปกป้องเหล่าสรรพสัตว์ผู้ที่บาปหนาโดยเฉพาะกับพรานป่าที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่อาจจะเข้าไปทำร้ายสัตว์ป่าที่อยู่ในอาณาบริเวณนั้นได้อย่างเด็ดขาด และบ้างก็ว่าอาจจะเกิดจากอาถรรพ์ลึกลับของแร่ศักดิ์สิทธิ์บางอย่างอย่างเช่นเหล็กไหล แต่นั่นก็ล้วนแต่เป็นการสันนิษฐานทั้งสิ้นไม่มีแม้แต่คนเดียวที่รู้สาเหตุที่แน่ชัดจนผ่านมาหลายรุ่นหลายชั่วคนถึงได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่งหายเข้าไปในป่านั่นในช่วงบ่ายๆ โดยมีชาวบ้านช่วยกันทัดทานเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น เพราะที่ผ่านมาก็เคยมีพระธุดงค์ผ่านเข้าไปในพื้นที่นั้นแต่ไม่มีรูปใดที่หมายจะเดินธุดงค์เข้าไปในป่าแม้แต่รูปเดียว หรือไม่พระธุดงค์ท่านก็อาจจะรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างว่าจะเกิดขึ้น แต่นั่นมันไม่ใช่กิจของสงฆ์ก็เลยไม่อยากจะเข้าไปยุ่งก็อาจจะเป็นได้แต่กับพระธุดงค์รูปนั้นท่านธุดงค์เข้ามาถึงในเขตหมู่บ้านก็เดินดิ่งเข้าป่าไปทันทีโดยที่ไม่แวะถามไถ่ชาวบ้านแม้แต่คนเดียวสุดที่ชาวบ้านจะเหนี่ยวรั้งท่านเอาไว้ได้เพราะเกรงว่าจะเกิดเรื่องร้ายเข้า ได้แต่มองตามหลังจนหลวงพ่อท่านเดินหายลับเข้าไปในป่าในที่สุดที่น่าแปลกก็คือช่วงที่ท่านเข้าไปในป่ากลับไม่มีสายฟ้าคะนองเกี่ยวกาดเหมือนที่ผ่านๆมา ยิ่งหากว่ามีใครเหยียบย่ำเข้าไปไม่มีทางที่จะสงบแบบนี้แน่ หลวงพ่อที่ดูพรรษาน่าจะราวๆสักห้าสิบหกสิบกว่าๆท่านเดินดิ่งเข้าไปในกลางป่าลึกเพราะดูเงียบสงบเหมาะกับการวิปัสสนาสมาธิยิ่งนักอันที่จริงหลวงพ่อไม่เคยธุดงค์ผ่านเข้ามาในแถบนี้หรือป่าแถบชายแดนนี่เลย ก็เลยไม่ได้รับรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในป่า ชาวบ้านถึงได้ทัดทานไม่อยากจะให้ท่านเข้าไปนักแต่ด้วยจิตที่ตั้งมั่นปณิธานเอาไว้อย่างแน่วแน่แล้วตอนที่เหยียบย่ำเข้ามาในพื้นที่ทางภาคนั้นว่าจะต้องเข้าไปปักกลดในป่าเขาแห่งนั้นให้ได้ก็เลยไม่ได้คิดที่จะถามไถ่ความเป็นมากับชาวบ้านแต่อย่างใดเมื่อเห็นว่าเข้าไปลึกมากพอสมควรแล้วหลวงพ่อก็มองหาบริเวณเหมาะๆที่จะปักกลดอยู่ณที่จุดหนึ่ง และได้ทำการอธิษฐานจิตกำหนดเขตไว้รอบๆบริเวณนั้น ซึ่งก็มีธารน้ำไหลพอสงชำระร่างกายสังขารให้สบายขึ้นได้ ท่านก็จัดการปักกลดและสงน้ำเสร็จก็ก่อไฟต้มน้ำชานั่งฉันอยู่สักครู่ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มบ่งบอกเวลาว่าใกล้จะค่ำเข้าแล้วจึงได้เข้ากลดกำหนดจิตบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างสงบและตั้งมั่นจนถึงยามสองกว่าๆถึงได้คลายออกจากสมาธิ ในป่านั้นเงียบสงบดีจนไม่มีเสียงสรรพสัตว์หรือว่าแมลงใดๆส่งเสียงให้รำคาญแล้วท่านก็เข้าจำวัดโดยที่ไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นจนรุ่งสางมองเห็นลายมือของตนเองลำไรลำไรหลวงพ่อก็รีบเดินดิ่งออกจากป่าลึกตรงไปทางหมู่บ้านเพื่อไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้าน เมื่อชาวบ้านเห็นหลวงพ่อเดินออกมาจากป่าต่างก็พากันดีใจเพราะเห็นว่าท่านไม่ได้รับอันตรายใดๆและยังปลอดภัยดีอยู่ รีบจัดแจงข้าวปลาอาหารข้าวหวานเข้ามาถวายที่ลานกลางบ้านนิมนต์ให้หลวงพ่อฉันอาหารเสียในหมู่บ้านนั่นเลยเพราะอยากจะรู้ว่าท่านได้พบเจอกับอะไรบ้างเมื่อคืนนี้ หลวงพ่อก็นั่งฉันภัตตาหารตามที่ชาวบ้านได้นิมนต์และให้ศีลให้พรเทศนาไปพอสมควรเมื่อฉันเสร็จ ชาวบ้านก็เริ่มถามว่าในป่านั้นหลวงพ่อรู้สึกอย่างไรบ้าง หลวงพ่อท่านก็ว่าในป่านั้นเงียบสงบดีเหมาะกับการบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นอย่างมาก ไม่เคยเจอป่าที่ไหนที่เงียบสงบเหมือนที่นี่มาก่อนแม้ว่าป่าจะดูรกครึ้มเพราะคงไม่เคยมีใครเหยียบย่ำเข้าไปบ้างก็ตามอันที่จริงแล้วชาวบ้านนั้นอยากจะถามเรื่องอาถรรพ์และสิ่งลี้ลับเสียมากกว่าแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าถามหลวงพ่อท่านแม้แต่คนเดียว คงคิดว่าท่านต้องมีดีไม่น้อยถึงไม่มีอะไรมารบกวนหรือทำอันตรายท่านได้เลยทั้งที่หากว่าเป็นชาวบ้านเองเข้าไปเหยียบย่ำเป็นต้องเจอดีทุกราย ได้เวลาพอสมควรแล้วท่านก็ลาญาติโยมกลับเข้าไปในป่าเพื่อบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อ ตั้งใจว่าอาจจะปักกลดบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่านั่นตลอดทั้งพรรษาเพราะชอบความสงบเงียบมากกว่าที่ใดๆช่วงที่หลวงพ่อปักกลดอยู่ตั้งแต่เหยียบย่ำเข้าไปถึงก็เหมือนว่าจะมีผู้หนึ่งที่รับรู้และเห็นอยู่ตลอดเวลา ว่ามีผู้บุกรุกที่มีญาณบารมีตบะ ตบะสมาธิสูงส่งเข้ามาในถิ่นที่ตนดูแลรักษามาอย่างช้านานถึงไม่ได้แสดงฤทธิเดชปาฏิหาริย์ใดๆให้ปรากฏเหมือนที่ผ่านๆมา แต่สุดท้ายหลวงพ่อพระธุดงค์ท่านก็สัมผัสได้ ด้วยจิตที่มีความละเอียดลึกช่วงที่สมาธิดำดึง ว่าในผืนป่าแห่งนั้นก็ยังมีผู้ที่มีญาณตบะแก่กล้าอีกผู้หนึ่งอาศัยบำเพ็ญตบะอยู่ในป่านั่นมาเนิ่นนานที่น่าทึ่งก็คือจิตของท่านสัมผัสได้ว่าคนผู้นั้นมีอายุยืนยาวมากกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปเพราะว่าดวงจิตที่หลวงพ่อสัมผัสได้น่าจะดำรงอยู่มาแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยหรือสามร้อยปีทีเดียวซึ่งหลวงพ่อไม่เคยเจอและไม่น่าเชื่อว่าจะมีหากว่าจะเป็นภูตผีวิญญาณร้ายอยู่นานขนาดนั้นเป็นเรื่องธรรมดาทั่วๆไปและที่สัมผัสได้อีกอย่างก็คือดวงจิตนั่น ยังมีกายหยาบติดอยู่และดูไม่แก่ชรามากนักที่สำคัญก็คือไม่พอใจที่หลวงพ่อท่านเหยียบย่ำเข้าไปปักกลดอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นเหมือนต้องการอยากจะปะทะประลองพลังตบะบารมี ช่วงนั้นเป็นช่วงเที่ยงกว่าๆเท่านั้นท้องฟ้าที่โล่งแจ้งแดดเปรี้ยงๆมาตั้งแต่ช่วงสายๆจู่ๆก็กลับมืดครึ้มลงอย่างกระทันหันสายลมโบกสะบัดพัดเอากลดของท่านแทบจะปลิวไหวไปตามลมแต่จู่ๆทุกอย่างรอบกลดก็กลับเงียบสงบบริเวณที่หลวงพ่อท่านกำหนดจิตเอาไว้ตั้งแต่แรกแต่พ้นจากนอกกลดออกไปเกินสามวานั่นราวกับว่าฟ้าพิโรธมันมาทั้งสายลมและสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างรุนแรงสายฟ้าที่ฟาดเปรี้ยงป้างลงมาที่ยอดไม้เสียงดังสนั่นเสียงฟ้าคลั่งดังไกลออกไปจนถึงนอกชายป่าใกล้หมู่บ้านจนชาวบ้านคิดว่าหลวงพ่อท่านคงเจอดีเข้าแล้วกิ่งไม้ใหญ่ที่ถูกสายฟ้าฟาดลงใส่ก็หักโครมลงมาใกล้กับกลดหลวงพ่อห่างไปไม่กี่วาแม้ว่าจะมีทั้งลมทั้งฝนกันโชกลงมาอย่างรุนแรงแต่ในระยะสามเมตรรอบๆกลดกลับไม่ได้เปียกชุ่มใดๆเลยแม้แต่น้อยหลวงพ่อท่านไม่อยากจะแสดงหรือว่าประลองอะไรด้วยเพราะไม่ใช่วิสัยของพระสงฆ์ที่จะอวดอุตริอภินิหารใดๆทั้งสิ้น ปล่อยให้ผ่านไปราวเกือบสิบนาทีเท่านั้นก็ทำให้รู้ผลกันได้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรสำหรับผู้ที่มีตบะด้วยกันแล้วคงสัมผัสได้ด้วยจิตว่าทำอะไรกันไม่ได้จู่ๆก็ปรากฏร่างที่นุ่งขาวห่มขาวอีกทั้งผมก็ขาวยาวเกือบถึงหัวเข่าร่างที่หลวงพ่อท่านลืมตาขึ้นมาเห็นเพราะรับรู้ได้โดยจิตว่ามีผู้มาเยือนถึงแล้วร่างที่ยืนจังก้าอยู่หน้ากลดนั่น จะว่าแก่ก็ไม่แก่จะว่าหนุ่มก็ไม่หนุ่มแต่ดูยังไงก็เป็นผู้ทรงศีลภาวนาไม่ใช่ผีป่าวิญญาณร้ายแน่ๆเพราะว่าที่ท่านเห็นนั่นยังเป็นกายหยาบอยู่ ขณะที่หลวงพ่อท่านยังตะลึงกับร่างที่เห็นเพราะแทบไม่เชื่อสายตาว่าจะมีอายุยืนยาวมาไม่ต่ำกว่าสองหรือสามร้อยปี ตาชีปะขาวนั่นก็แสดงฤทธิเดชเนรมิตเปลวไฟเพื่อจะแผดเผากลดของท่านให้มอดไหม้เปลวไฟลุกท่วมกลดและบริเวณรอบๆจนหลวงพ่อเริ่มมีอาการร้อนแต่ก็ไม่มากไปกว่านั้นท่านจึงได้กำหนดจิตเพ่งเข้าไปที่เปลวไฟเช่นเดียวกันเพื่อจะให้มันมอดดับลง พอไฟเริ่มหรี่ตาชีปะขาวก็เล็งพลังตบะให้เปลวไฟลุกพรวดขึ้นมาอีก ทั้งพลังญาณตบะสมาธิกับพลังญาณวิปัสสนาสมาธิ เพ่งเข้าไปที่เปลวไฟอยู่เนิ่นนาน จนท่านทั้งสองเหงื่อกรานแตกพลั่กเหนื่อยอ่อนล้าไปด้วยกันทั้งคู่ สุดท้ายก็ถอนจิตออกจากเปลวไฟจนมันมอดดับไปในที่สุดการสนทนากันด้วยจิตของสองผู้ทรงศีล โดยที่ไม่ต้องเปล่งวาจาออกจากปากแม้แต่คำเดียวก็เกิดขึ้นเหมือนอยากจะรู้อะไรต่อมีอะไรกันให้มากสนทนากันอยู่เกือบจะค่ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างบารมีการภาวนาและธรรมะถูกจิตถูกคอแลกเปลี่ยนกันอย่างเพลิดเพลินจนลืมเรื่องการประลองอิทธิฤทธิ์กันไปในที่สุด ได้ความว่าตาชีปะขาวกินสมุนไพรและถือศีลอยู่ในป่านั่นมาอย่างเนิ่นนานจนลืมวันเวลาแทบไม่รู้ว่าตนเองอยู่มาแล้วถึงสองสามร้อยปีจำไม่ได้ว่าสมุนไพรตัวไหนทำให้มีอายุยืนด้วยซ้ำ ที่แปลกใจก็คือตนบำเพ็ญเพียรตบะสมาธิมาร่วมร้อยร้อยปีกับมีพลังญาณบารมีไม่ได้เหนือไปกว่าหลวงพ่อพระธุดงค์ ซึ่งบำเพ็ญเพียรวิปัสสนากรรมฐานตามแบบพุทธศาสนาจนเกิดเป็นความเลื่อมใสซึ่งกันและกันในคนละด้าน ก่อนจะแยกย้ายกันไปก่อนที่จะค่ำเหตุการณ์สายฟ้าพิโรธได้เงียบสงบลงไปแล้ว ไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยใดๆให้เห็นว่ามีการประลองพลังญาณตบะใดๆเกิดขึ้น หลวงพ่อท่านออกไปรับบิณฑบาตที่หมู่บ้านตามเดิมในช่วงเช้าท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่เฝ้าคอยท่านเดินออกมาจากป่า เมื่อเห็นท่านเดินออกมาก็โล่งใจว่าหลวงพ่อท่านยังปลอดภัยดีอยู่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง หลวงพ่อท่านตัดสินใจที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่านั่นไปจนกว่าจะถึงพรรษาถึงจะออกจากผืนป่านั่นซึ่งเป็นที่ยินดีกับชาวบ้านเพราะจะได้อยู่ทำบุญใส่บาตรฟังธรรมกันมากขึ้น ผืนป่าที่ดูว่ามีอาถรรพ์น่ากลัวกลับเงียบสงบลงไปนับแต่นั้น หลวงพ่อกับตาชีปะขาวก็ยังมีเวลาสนทนาธรรมกันอยู่เป็นประจำ ก่อนที่ท่านจะกลับไปพรรษาที่วัดเดิมของท่าน และกลับมาที่ผืนป่าแห่งนั้นอีกหลายครั้งด้วยกัน